เด็กอยู่
โอโอเคค่ะ แต่เป็นเด็กที่สวยมากเลยนะ ป๊าดสู ลูกสาวแหม โอ้ยสวยค่ะ
แม่ดูหน้าด้วยสิ
ดูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็ล้ม
เหรอคะว้ายลูกสาวค่ะมีสุดมีหางไม่หยั่งนะคะ <laughs> ว่าจะตกคันแทนานะคะ <laughs>
แม่ดูไปทาง
ไหนคะแม่แม่บอกว่าจับร่มดีๆไงคะลูกจับร่มดีๆว้ายสวยค่ะสวยอ้า
แม่ดูทางหน่อย
<laughs> โอเคค่ะแม่แม่ดูอยู่ค่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดู
เอ้ยกระโปรงก็ต้องมีหางนะคะหางกระหามยาวเกินไปนะคะเดี๋ยวมันสิลากดินนะคะ เดินเลยค่ะลูกเดินเลยค่ะดูด้วยนะคะเดี๋ยวตกคันแทนานะคะ ป๊าดติดตัว เป็นลูกใครนี่เป็นลูกใครนี่ทำไมสวยจังนี่เหรอ ลูกลูกใครคะนี่ลูกใครคะหันหน้ามาถาม
แม่วันวันนี้พี่ผาม พี่ผามมาหานักกินไหม
มาค่ะ
ไหนอ่ะ
มาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ไหน พี่ก็จะเห็นหนู
ค่ะพี่ก็จะเห็นหนูอ้าวพี่ก็จะบอกว่าหนูสวยจังเลย <laughs> เอ้ย action หน่อยเร็ว action หน่อย action หน่อยเร็ว
มันมีปุ่มกด
ไหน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 หันหน้ามาสิหันหน้ามาสิ
ปุ่มกด
หันหน้ามาหน่อยลูกหันหน้ามาหน่อย
ไม่ไม่ไม่
<laughs>